วัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ครูจามาสวัสดีเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ครูจา มาสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะเริ่มต้นด้วย เมื่อก่อนเขาจะชื่อแก้วโกเมนนะคะแต่ตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็นทรัพย์ทวีคูณค่ะ นี่ค่ะครูจาเลี้ยงไว้นอกตู้เนาะ แข็งแรงมากแต่ จะบอกว่ายังไม่มีจำนวนค่ะเดี๋ยวน่าจะต้องทำนั่นแหละเพราะว่า เขาออกดอกแล้วค่ะนี่ นะคะน่าจะสมบูรณ์เต็มที่เขาสวยมากเลยค่ะนะคะชื่อแก้วโกเมนหรือทรัพย์ทวีคูณค่ะเขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะสำหรับต้นต่อไปคือหลวงราชนะคะ หลวงราชเสน่หาค่ะวันนี้ครูจานำเด็กมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ อันนี้เป็น ฤาษีโคบุตรนะคะฤาษีโคบุตรนะคะวันนี้พิจิตรนะคะผลพรำๆค่ะผลพรำๆนะคะ อันนี้เป็นหนุมาน อมพระพา นะคะหนุมานอมพระพาก็สวยนะคะใบใหญ่แข็งแรงนะคะครูจามา ให้เพื่อนๆดูว่าบอนนะเขาสามารถอยู่นอกตู้ได้สบายๆนะคะ อันนี้เป็นพลอยชมพูค่ะเพื่อนๆนะคะพลอยชมพูก็สวยค่ะเป็นไม้ดำนะคะครูจาไม่มีเวลาจะทำดูนี่ จะได้เกสรมากเลยทำยังไงเนาะ ไม่มีเวลาทำเลยจริงๆแล้วก็อันนี้เป็นหนุมานจองถนนค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้เป็นไก่ตัวงามค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็น พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ นะคะครูจาก็เลี้ยงไว้นอกตู้นะคะพอ เขาได้ อายุได้ แข็งได้อะไรอ่ะแข็งแรงพอครูจาก็จะเอาไว้นอกตู้ค่ะแต่ถ้าเป็นไซส์4 นิ้วนะคะครูจาก็จะเอาไว้ในตู้ก่อนรอน้องแข็งแรงค่ะนะคะอันนี้ครูจาได้ เปลี่ยนบ้านให้น้องนะคะ ย้ายบ้าน <laughs> ย้ายบ้านนะคะอันนี้เป็น พระนารายณ์ค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นไซส์กระถาง4 นิ้วครูจาก็จะเอาน้องไว้ในตู้ก่อนนะคะ นี่ค่ะจะเอาเด็กๆไว้ในตู้ก่อนนะคะ ถ้าย้ายบ้านได้ก็ย้ายนะคะถ้าบางทีครูจาอยากจะเก็บไว้ใส่กระถาง6 นิ้วก็จะใส่กระถาง6 นิ้วแต่ถ้าส่วนมากถ้าอยู่ในกระถาง6นะคะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เพื่อนๆได้ฝากไว้ก่อนนะบางคนบางทีไปต่างจังหวัดยังไม่สะดวกอยู่บ้าน ก็ฝากไว้ครูจาก็จะเอาไม้จิ้มไว้ นะคะแล้วก็จะเอาไว้โซนเดียวกันว่าอันนี้มีเพื่อนๆฝากไว้นะคะ อันนี้เมื่อเช้านี้ครูจาได้คัดกระถาง4 นิ้วไปให้ เพื่อนๆได้แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะเดี๋ยวครูจาจะพาเพื่อนๆชมนะคะว่ามีต้นอะไรบ้าง ส่วนมากนะคะก็จะเป็นกระถาง4 นิ้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนมากก็จะเริ่มต้นที่ราคา50 บาทนะคะจะเริ่มต้นที่ราคา50 บาทนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวครูจาจะให้เพื่อนๆเลือกนะคะทีละต้นนะคะเพื่อนๆเตรียมดินสอปากกากระดาษสมุดนะคะมาจดนะคะครูจาจะนำต้นไม้นำบอนสีมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะนี่ค่ะนะคะวันนี้มีสุพรรณหงส์มาหลายต้นนะคะแบ่งให้เพื่อนๆราคาเบาๆค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ต้นแรกนะคะต้นแรกเป็นเศรษฐีสุพรรณค่ะน้องกัดสีแล้วนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณต้นนี้นะคะครูจาขอแบ่งให้เพื่อนๆในราคา50 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะต้นนี้นะคะต้นนี้น่าจะเป็นศิลาเพชรค่ะเพื่อนๆครูจาไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะอะไรอ่ะจะแผงไหมนะคะจะแผงไหมถ้าเพื่อนๆอยากได้ศิลาเพชรก็ทักมาค่ะครูจาหมุนให้เพื่อนๆดูนะคะศิลาเพชรค่ะ50 บาทค่ะวันนี้ครูจามีไม้บอนใบไผ่มาแบ่งให้เพื่อนๆนะคะอันนี้ชื่อไผ่ขวัญสิริค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะครูจาขอแบ่งให้เพื่อนๆในราคา60 บาทนะคะไผ่ขวัญสิริค่ะท่านที่ตามหาบอนใบไผ่นะคะนี่ค่ะเขากัดสีแล้วนะคะนี่เริ่มกัดสีแล้วบอนชื่อไผ่ขวัญสิริค่ะเพื่อนๆ60 บาทจ้ะต้นต่อไปนะคะเป็นพรพระร่วงค่ะเพื่อนๆนะคะเป็นพรพระร่วงท่านที่ชอบสาย dark นะคะพรพระร่วงนี่ค่ะจะมีเม็ดเล็กๆสีชมพูนะคะชื่อพรพระร่วงน้องมีหลอดใหม่มานะคะท่านที่ชอบสาย dark พรพระร่วงค่ะครูจาขอที่50 บาทนะคะไม้สายดำต้นต่อไปนะคะชื่อปานตะวันค่ะเพื่อนๆนะคะชื่อปานตะวันค่ะนี่ค่ะปานตะวันกับพญาขอมเขาจะคล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันอันนี้ชื่อปานตะวันค่ะเพื่อนๆครูจาแบ่งให้เพื่อนในราคา50 บาทจ้ะต้นนี้ก็เป็นพรพระร่วงอีกต้นหนึ่งนะคะแต่นี้ต้นจะต้นใหญ่กว่าต้นที่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะชื่อพรพระร่วงค่ะเพื่อนๆครูจาหมุนให้เพื่อนๆดูนะคะนี่นะคะเพื่อนๆจดชื่อจดราคานะคะจดชื่อจดราคานะคะแล้วก็ทักหาครูจาเลยนะคะพรพระร่วง50 บาทค่ะต้นใหญ่มากดูนะคะต้นใหญ่นะคะเนี่ยลากมาแล้วค่ะนะคะครูจาขอ50 บาทค่ะแบ่งๆกันไปจ้ะ ไผ่ขวัญสิริอีกต้นหนึ่งค่ะ นะคะไผ่ขวัญสิริอีกต้นหนึ่ง นะคะครูจาขอที่60 บาทค่ะเพื่อนๆ นะคะครูจาขอที่60 บาทถูกมาก ครูจาเลี้ยงมาตั้งนานเลยนะคะเนี่ย นะคะขอจากครูจาขอ60 บาทแบ่งๆกันไปเนาะ นะคะไผ่ขวัญสิริค่ะ60 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นวิมลสาครค่ะนะคะแต่ต้นใหญ่มากนี่มีหลอดใหม่มานะคะแต่ว่า เขายังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่นะคะแต่ต้นใหญ่มากเพื่อนๆชื่อวิมลสาครค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆดูนะต้นใหญ่มากล้นกระถางแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆรับไปไปเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะเนี่ยวิมลสาครค่ะเพื่อนๆครูจาขอ50 บาทพอค่ะ ต่อไปเป็นสุรพลค่ะ สุรพลต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆดูนี่ล้นกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆเอาไปเปลี่ยนกระถางเลยนะเนี่ยเอาน้องไปย้ายบ้านเลยค่ะเขาล้นกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะสุรพลค่ะครูจาขอแค่50 บาทพอค่ะ นี่ นะคะสุรพลค่ะ50 บาทค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นชายชนนะคะ นี่ค่ะป้ายนะคะ ใบนี้ก็ป้ายแต่ใบนี้น่าจะ ทิ้งใบแล้วล่ะนะคะเขาต้นใหญ่นะคะนิ้วนะคะสูง สูงขนาดนี้นะคะต้นใหญ่ต้นไม่เล็กนะคะชายชนค่ะครูจาขอ50 บาทนะคะเพื่อนๆ ดู นะคะ ต่อไปเป็นหลวงราชเสน่หาค่ะ รู้สึกว่าหลวงราชเสน่หาต้นนี้เป็นไม้แยกไหมโอ้ใช่เป็นไม้แยก นะคะหลวงราชเสน่หาต้นนี้ครูจาขอ60 บาทค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่มากนะคะต้นใหญ่มาก นี่ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ หลวงราชเสน่หาเป็นไม้ที่สวยค่ะยิ่งโตยิ่งสวยที่ครูจาถ่ายไว้ต้นคลิปนะคะ หลวงราชเสน่หานะคะนี่เป็นไม้แยก นะคะครูจาขอ60 บาทค่ะต้นใหญ่มากนะคะครูจาให้ดู360 องศาเลยนะคะดู นะคะหลวงราชเสน่หาต้นนี้ขอ60 บาทค่ะเพื่อนๆต่อไปนะคะเป็นรักเอยนะคะเป็นรักเอยนะคะนี่สวยทุกใบเลยค่ะ นะคะ สวยทุกใบเลยครูจาขอ130พอค่ะรักเอยค่ะ นี่แล้วต้นใหญ่นะคะเพื่อนๆดู นี่นะคะ ต้นใหญ่นะคะครูจาขอ130ค่ะรักเอยค่ะ นี่ค่ะให้เพื่อนๆดูทีละใบนะคะ ครูจาหมุนให้เพื่อนๆดูรอบทิศทางเลยค่ะ รักเอยค่ะ130นะคะรบกวนเพื่อนๆดูคลิปนะคะดูคลิปแล้วถ้าชอบตัวไหนนะคะจดชื่อแล้วก็จดราคาให้ครูจาด้วยนะครูจารบกวนนิดนึงนะคะเพราะบางทีครูจาก็ลืมถ้าลูกค้าเพื่อนๆสั่งมาแล้ว ครูจาต้องไปย้อนคลิปดู <laughs> ก็ลืมบางต้นก็ลืมค่ะเพื่อนๆครูจาขอบคุณล่วงหน้านะคะ รักเอยค่ะ130ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะน้องชื่อพรหมพิมานค่ะ นี่ค่ะ สวยทุกต้นเลยนะคะพรหมพิมานค่ะ พรหมพิมานวันนี้ครูจาขอ60 บาทพอ นะคะดูนี่ต้นใหญ่มาก นะคะพรหมพิมานค่ะปล่อยได้3ต้นนะคะ นี่ค่ะ ป้ายทุกต้นทุกใบเลย นะคะครูจาขอแบ่งให้เพื่อน60 บาทพอ นะคะต้นใหญ่นะคะนี่ ต้นใหญ่นะแบ่งได้3ต้นค่ะเพื่อนๆสำหรับ3ต้นนู้นนะคะครูจายังไม่แบ่งนะคะเพราะว่าเขาไม่สวยค่ะก็ไม่อยากแบ่งให้เพื่อนๆไปเนาะนะคะผมพิมานนะคะ60 บาทค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเป็น Lucky Star ค่ะ Lucky Star นะคะพื้นจะเป็น สีแดงนะคะแล้วก็กระดูกก็จะเป็นสีขาวๆค่ะใบยาวๆนะคะ Lucky Star สวยนะคะถ้าโตขึ้นก็สวยมาก นะคะครูจาว่าจะเอาคลิปลงก็ยังไม่ได้ลงสักทีลืมนะคะต้นใหญ่ตอนที่เขาใหญ่อะค่ะ นะคะพื้นจะเป็นสีแดงๆบานเย็นเข้มๆออกแดงๆค่ะแล้วก็ใบยาวๆกระดูกสีขาวค่ะเวลาเขาโตขึ้นสีเขาจะตัดกันค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่ขนาดนี้มีหน่อนะคะมีต้นเดียวนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนอยากได้ Lucky Star ค่ะ50 บาทค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นปีมะโรงค่ะเพื่อนๆนะคะปีมะโรงต้นนี้ครูจาขอให้ดูนะคะ ครูจาหมุนให้ดูเนาะปีมะโรงต้นนี้ครูจาขอ50 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะถ้าอยากได้ทักมานะคะปีมะโรงค่ะ50 บาท ต่อไปเป็นเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดกระถางนี้มี2ต้นครูจาไม่เอาออกนะคะครูจาให้ไปเลยนะคะ50 บาทค่ะนะคะเกาะเกร็ดค่ะ นะคะมี2ต้นนั้นในกระถางนี้50 บาทค่ะเพื่อนๆจดชื่อมานะคะเกาะเกร็ด50 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นฤาษีโคบุตรค่ะ นี่ค่ะ ฤาษีโคบุตรต้นใหญ่มาก ดู มือครูจานะใหญ่ขนาดไหนต้นใหญ่ค่ะ แพ็ค ลำบากนิดนึงนะคะถ้ารอบนี้ไม่มี ไม่เจอเนื้อคู่ไม่เจอแม่ใหม่นะคะครูจาจะใส่กระถาง8 นิ้วแล้วค่ะนะคะ มีต้นใหญ่ให้ดูต้นคลิปนะคะฤาษีโคบุตรค่ะวันนี้รู้สึกจะมี สองกระถางค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ นะคะตัวนี้ก็สวยตัวนี้มีหลอดใหม่นะคะฤาษีโคบุตรค่ะมี2กระถางนะคะ50 บาทค่ะเพื่อนๆฤาษีโคบุตร ต่อไปเป็นหนุมานจองถนนค่ะเพื่อนๆกัดสีแล้วนะคะนี่ ใบนี้ก็กัดสีนะคะหนุมานจองถนนค่ะต้นใหญ่ๆ นะคะ นะคะให้เทียบดูกับมือเนาะต้นใหญ่แล้วก็สูงค่ะเพื่อนๆนะคะนี่ นะคะหนุมานจองถนนค่ะครูจาขอแค่50 บาทพอนะคะ ต่อไปเป็นนพเก้านะคะนพเก้าหวานๆ นะคะนพเก้านะคะมีหลอดใหม่มานะคะนี่ ป้ายหวานๆสวยๆนะคะ นะคะนพเก้าค่ะครูจาขอ60 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะมีหลอดใหม่มานะคะชื่อนพเก้าค่ะต้นใหญ่ขนาดนี้ นะคะนพเก้าค่ะเพื่อนๆ60 บาทค่ะ ต่อไป เป็นนิลเพชรค่ะนิลเพชรเป็นไม้ดำที่ดำแล้วดูแบบมีมนต์ขลังมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะต้นนี้ต้นใหญ่นะคะดู ครูจาขอ60 บาทค่ะนิลเพชรค่ะ นี่ เป็นไม้ที่พื้นดำกระดูกดำค่ะเพื่อนๆอันนี้เขายังโตไม่เต็มที่เพื่อนๆมีรากแล้วนะคะนี่ รากออกมาแล้วนะคะ นะคะนี่ นะคะ เขายิ่งโตยิ่งสวยค่ะนิลเพชรค่ะ60 บาทค่ะ สวยค่ะรับรองได้ว่าสวยจริงท่านที่ชอบไม้ดำหรืออยากจะลองเลี้ยงไม้ดำแล้วก็ก้านก็เป็นสีดำนะคะใบแข็งแรงค่ะ ไม่บอบบางเลยค่ะนะคะ เลี้ยงแล้วจะหลงค่ะนิลเพชรน่ะนะคะ60 บาทจ้านิลเพชรจ้า ต่อไปนะคะต่อไปเป็นของขวัญค่ะ นะคะ ต้น <laughs> เป็นบอนสีที่หลายคนเห็นแล้วจะหลงรักนาง นะคะของขวัญค่ะครูจาเลือกเฉพาะต้นที่เขากัดสีมาให้นะคะมาให้เพื่อนๆวันนี้มีต้นเดียวค่ะเพราะว่าต้นอื่นนะช่วงนี้แดดก็ไม่ค่อยดีเนาะครูจาก็ ยังไม่ได้เอาออกมาค่ะแต่ว่าต้นนี้เขาสวยครูจาก็ได้เลือกมาให้เพื่อนๆนะคะของขวัญค่ะครูจาขอ50 บาทนะคะ ต่อไปค่ะเทพนารีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้ต้นไม้ต้นใหญ่นะคะเพื่อนดู นะคะให้เทียบดูกับมือเนาะว่าเขาต้นใหญ่จริงนะคะ เทพนารีค่ะชื่อดีด้วยเนาะ นะคะชื่อเทพนารีค่ะเพื่อนๆครูจะขอ50 บาทนะคะ ต่อไปเป็นเดือนกันยายนค่ะ เดือนกันยายนต้นนี้ใหญ่มาก เขาว่าหลงอยู่นะคะ ในนี้น่าจะมีสอง อ๋อต้นเดียวนะคะ เทพนารีค่ะเอ้ยไม่ใช่เดือนกันยายนค่ะ นะคะตับเดือนนะคะครูจาขอ60 บาทค่ะเดือนกันยายนค่ะตับเดือนนะคะ เนี่ยสวยมากเลย นะคะ เดือนกันยายนค่ะครูจาขอ60 บาทจ้า ต่อไปสีสองรักค่ะ สีสองรักต้นนี้กัดสีแล้วทุกใบเลยค่ะเพื่อนๆเป็นไม้โบราณนะคะ เป็นชื่อพระนางสีสองรักหรืออำเภอสีสองรัก นะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่ นะคะ สีสองรักค่ะเป็นไม้โบราณนะคะ ตอนนั้นครูจาได้แม่มาก็ราคาก็ หลักพันหลายพันอยู่ไม่ใช่พันเดียว หลายพันอยู่ค่ะเห็นเขาแล้วชอบดีชอบสวยดีค่ะนะคะสีสองรักค่ะเป็นไม้โบราณค่ะเลี้ยงไว้นอกตู้ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยค่ะเพื่อนๆนะคะสีสองรักนะคะ50 บาทจ้ะ ต่อไปนายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นกัดสีแล้วนะคะนี่ นายทองเหม็นนะคะนายทองเหม็นวันนี้มีมา4กระถางนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวผมจะวางให้ดูอันนี้ต้นใหญ่ของเขานะคะ แต่ว่าเขาก็กัดสีนะคะเพื่อนๆดู นะคะ เขากัดสีนะคะ นะคะครูจาขอแค่50 บาทพอ นะคะ นายทองเหม็นค่ะ นะคะนายทองเหม็นมี4กระถางนะคะ นี่อยากได้ต้นไหน แคปหน้าจอมาก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะนายทองเหม็นค่ะนะคะ50 บาทเองนะคะนายทองเหม็นค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะจดชื่อนะคะจดราคามาแล้วก็ทักหาครูจานะคะ ต่อไปนะคะต่อไปเป็นอุสามณีค่ะ นี่ค่ะ นะคะเป็นอุสามณีนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดสีแล้วค่ะอุสามณีนะคะหลายคนถามหาอยู่ นะคะหลายคนถามหาอยู่นี่ค่ะ สวยมากโตแล้วสวยมากเลยค่ะ อันนี้ครูจาขอ150ค่ะ นะคะอุสามณีค่ะ สวยมาก นะคะโตขึ้นแล้วสวยค่ะ เดี๋ยวว่างๆครูจาจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ อุสามณีค่ะนะคะ150 บาทค่ะเพื่อนๆ นะคะอุสามณีค่ะ150 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้ใบกลมๆค่ะชื่อหมอยอดเดชค่ะเพื่อนๆ นะคะชื่อหมอยอดเดช กระถางนี้รู้สึก มี2ต้นนะคะมี2ต้นนะคะครูจาขอ60 บาทค่ะ นะคะหมอยอดเดชนะคะอันนี้มี2ต้นนะคะถ้าเพื่อนๆรักเพื่อนๆถ้าจะรับกระถางนี้เพื่อนๆจดมานะคะว่า หมอยอดเดช60 บาทค่ะที่มี2ต้นอันนี้มี2ต้นนะคะเพื่อนๆดู เดี๋ยวครูจาหมุนให้ดูนะคะมี2ต้นนะคะนี่ คุ้มมากเลยค่ะ นะคะท่านที่ชอบไม้ใบกลมหรือสะสมตับหมออยู่นะคะหมอยอดเด่น60 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสุพรรณหงส์ค่ะเพื่อนๆนะคะสุพรรณหงส์นะคะเป็นไม้ที่ เพื่อนๆหลายท่านนะคะตามหาอยู่นะคะวันนี้มีมา นี่ค่ะ150 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะอันนี้กัดสีแล้วนะคะนี่ค่ะ นะคะ150 บาทค่ะเพื่อนๆน้องต้นใหญ่นะคะ ครูจามาแบ่งให้เพื่อนๆไปปลูกกันเนาะ นะคะ ใบไผ่ใบหอกที่หลายๆคนตามหาแล้วก็ วันนี้ก็ราคาเบาๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะ ต้นใหญ่นะนี่ นะคะต้นใหญ่นะ นะคะสูงเป็นฟุตนะคะเพื่อนๆนะคะนี่ วันนี้มีมาแบ่งเพื่อนๆนะคะ6กระถางค่ะ ต้นนี้กัดสีแล้วนะคะนี่ค่ะนะคะแต่นี้ครูจาไม่ได้จัดทรงนะคะอันนี้กัดสีวันนี้มีมาแบ่งเพื่อนๆนะคะ6กระถางนะคะ สุพรรณหงส์ค่ะ150 บาทค่ะต่อไปนะคะเป็น อินทรารังสรรค์ค่ะเป็นไม้โบราณนะคะเพื่อนๆนะคะต้นใหญ่มากนะคะครูจาแบ่งให้เพื่อนๆในราคา50 บาทค่ะ นะคะ50 บาท อันนี้ครูจาไม่แน่ใจว่าเป็น สีมหาโพธิ์ไหม ต้นตอนนี้ครูจานำเด็กๆมาไว้นอกตู้ดูนี่โดนฝนช่วงนี้พิจิตรฝนตกทุกวันนะคะน้ำฝนกระเด็นเข้ามานะคะอันนี้สีมหาโพธิ์หรือเปล่าไม่แน่ใจถ้าเพื่อนๆทราบชื่อบอกทีนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆรับเขียนมาว่าสีมหาโพธิ์เนาะครูจาแบ่งให้เพื่อนในราคา50 บาทค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะเพื่อนๆครูจาเคยลงคลิปไป ครั้งหนึ่งแล้วนะคะเป็นไม้โบราณค่ะทรงโบราณนะคะอันนี้เป็นไม้แยกนะคะครูจาได้แยกหน่อออกมานะคะตอนนี้เขาต้นสูงมากเพื่อนๆดูนะนี่ค่ะอยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ ในกระถาง6 นิ้วเป็นไม้โบราณแต่ครูจาน่ะ ไม่ทราบชื่อทำป้ายชื่อหายอีกแล้วนะคะครูจาแบ่งให้เพื่อนๆในราคา150 บาทค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นะคะ ดูนะ เป็นไม้ทรงโบราณเขาสวยมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็น ตอนนั้นนะคะเพื่อนจะชอบมากนี่เป็น เขาแอบอยู่ในตู้จนความอ้าวต้นนี้มีด้วยเหรอแล้วก็ไม่รู้ชื่อค่ะ นะคะนี่ค่ะ150 บาทอยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆอยากได้ทักมานะคะ150 บาทค่ะ นี่ค่ะ ต้นต่อไปเป็นเงินแสนนะคะ นี่ค่ะเงินแสนอันนี้เป็นไม้แยก เขาโตเกินที่จะอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นะคะเงินแสนค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นไม้แยกทรงก็จะสูงนิดนึงนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ครูจาขอ130 บาทค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากครูจาใช้ไม้ค้ำเพราะว่าต้นเขาใหญ่เกินที่จะอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะเพื่อนๆเอาไปใส่กระถาง8ได้เลยค่ะนะคะ เงินแสนค่ะ นะคะ สวยงามค่ะ เงินแสนค่ะเพื่อนๆใหญ่โตมโหฬารนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นไก่ทองนะคะ นี่ค่ะ ไก่ทองนะคะ กัดสีแล้วนะคะ นี่อยู่ในกระถาง6ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้นสูงเท่าหัวเข่าแล้ว ต้นใหญ่มาก นะคะครูจาไม่ได้จัดทรงเลย นะคะ นี่ค่ะ ไก่ทองค่ะ เพื่อนๆเอาไปปลูกเลยนะ ลงกระถาง8เลยค่ะเนี่ย นะคะ150 บาทค่ะ ไก่ทอง ต้นใหญ่มาก ดู นี่ ไก่ทองค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ กัดสีแล้วนะคะ150 บาทค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็น เล็บมังกรค่ะ เล็บมังกรต้นนี้สวยนะคะ นี่มีเหลืองด้วยนะคะ มีแดง มีชมพู มีเหลืองนะคะ นี่เล็บมังกรค่ะ กูจาจำได้มาก่อน <laughs> ซื้อมา ต้นละ 7,000 ต้นละ 7,000 เมื่อก่อนเนี่ย ต้นกระจิ๋วหลิวเล็กกว่านี้ซื้อมา 7,000 นะคะ วันนี้ครูจาขอ100 เดียวค่ะต้นเนี้ย นะคะ เล็บมังกรนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ มีป้ายเหลืองด้วย ป้ายเหลือง ป้ายชมพู ป้ายแดงนะคะ ครบนะคะ นี่ค่ะ เล็บมังกรค่ะ ขอ100 เดียวค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอุ้มทองค่ะ นะคะ เป็นอุ้มทองนะคะ เหลือต้นเดียวค่ะ เป็นไม้ที่ก้านแข็งใบแข็งนะคะ อุ้มทองครูจาให้ดู360 องศา นะคะ อุ้มทองค่ะ ชื่อดีนะคะ อุ้มทองค่ะ50 บาทค่ะ เพื่อนๆคะนี่อันนี้เป็นพันดาวนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ครูจาแยกเขามานะคะครูจาแยกหน่อมานะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนที่จะรับต้นนี้ครูจาคิด200 บาทก็มีหัวนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกรับต้นนี้นะคะครูจามีเด็กๆมาแบ่งนะคะต้นละ50 บาทค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นะคะ เพื่อนๆอย่าตกใจครูจาไม่พันดาวไม่เห็นสวยเลยขาว ตอนเล็กๆเขาว่าขาวอย่างเงี้ยค่ะมีเนี่ยค่ะต้นนี้นะคะ กัดสีแล้วค่ะ นะคะนี่ก็กัดสีนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีค่ะถ้ากัดสีแล้วสวยมากพันดาวเนี่ย นี่เห็นไหมคะ นี่เขาจะสวยมากเลยค่ะ พันดาวต้นนี้นะคะ มีหัวนะคะ เป็นไม้แยกครูจาคิด200 บาทค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะรับเด็กๆกระถาง4 นิ้วนะคะครูจาคิด50 บาทค่ะ พันดาวค่ะ เพื่อนๆคะครูจามีพรมฤาษีค่ะ นะคะ มีพรมฤาษีอยู่3กระถางนะคะ เพื่อนๆไปทำฟอร์มก่อนนะคะครูจาคิด100เดียวค่ะ นะคะ ขอ100เดียวค่ะ ท่านเพื่อนรับนะคะครูจาจะรวมกอไปให้เลยนะคะพรมฤาษีนะคะ100 บาท3ต้นค่ะ นี่ก็เป็นหนุมานออกศึกอีกต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆนะคะหนุมานออกศึก50 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะเกาะเกร็ดนะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่มากป้ายด้วยนะคะเกาะเกร็ดป้ายด้วยนะคะครูจาขอ80 บาทค่ะเพื่อนๆนะคะเกาะเกร็ดค่ะนี่ค่ะ ต้นสูงนะคะ ครูจาขอ80 บาทค่ะเกาะเกร็ดค่ะ ดูนะคะ ต่อไปเป็นสีกาญจนาค่ะ นะคะ สีกาญจนาค่ะ ต้นใหญ่ขนาดนี้ นะคะ ต้นใหญ่นะคะ สูงเกือบฟุตแล้วมั้งคะนะคะ สีกาญจนาค่ะ50 บาทค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สีกาญจนาค่ะ ต่อไปเป็นเมืองพิจิตรค่ะ นะคะ เมืองพิจิตรนะคะ ต้นใหญ่มาก นะคะ เมืองพิจิตรนี่นะคะ ครูจาขอ60 บาทค่ะ เมืองพิจิตรค่ะ นะคะ เมืองพิจิตรนะคะ60 บาท ต่อไปเป็นอินทรรังสรรค์นะคะ อินทรรังสรรค์กระถางนี้ครูจาขอ60 บาทค่ะ มี2ต้นค่ะ นี่ค่ะ2-3ต้นนะคะครูจาขอ60 บาทค่ะ เพื่อนๆจดชื่อจดราคาให้ครูจานะคะ อินทรรังสรรค์60 บาทค่ะ เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆชอบต้นไหนจดชื่อจดราคานะคะแล้วโทรหาครูจาถ้าไม่มีไลน์ไม่เป็นไรค่ะนะคะ โทรมาค่ะ ถ้ามีไลน์ นะคะ แอดไลน์ไม่เป็นนะคะ โทรหาครูจาเดี๋ยวครูจาแอดไลน์กลับค่ะนะคะ ค่าเดินทางเหมาๆก็60 บาท เพื่อนๆจะซื้อกี่ต้น10 ต้น 20 ต้นก็ได้ค่ะ ค่าเดินทางเหมาๆนะคะ60 บาทค่ะ เพื่อนๆขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝาก กดนิ้วโป้งมือนะคะที่ขึ้นนะ <laughs> นิ้วโป้งมือขึ้นนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการรับชมในครั้งต่อไปนะคะครูจาขอบคุณเพื่อนๆมากที่สุดรักนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ